ก็คือประเมินสถานภาพแล้วการการมองเห็นใต้น้ำมันไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะครับแล้วก็ความลึกมันก็อยู่ที่สิบกว่าเมตร
ตอนนี้เมื่อกี้มันได้ล้อ ได้ล้อมาเลยสี่ล้อ แต่ว่า ไอ้ข้างล่างอ่ะห้องผู้โดยสารมันจมอยู่ในโคลน
ใช่ใช่ใช่ตะกี้อย่างนั้นเหมือนกัน ได้ได้
กันชนกันชนอ่าทางนี้ทางนี้ โอเคโอเคตอนนี้รถเอาขึ้นมาแล้วครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับที่เราได้ มีการกู้รถกันนะครับที่จริงเขากู้กันมาหลายวันแล้วล่ะแต่เขากู้ไม่ได้นะครับ เมื่อวานก็เลยติดต่อไปทางเพื่อนฝูงนะครับทีมงานสกูบาแล้วก็อาจารย์ผมเองนะครับว่าก็เรา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อุปสรรคปัญหามีอะไรบ้าง แบบฟิตเราก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเอง ก็ ก็ นัดกันวางแผนเตรียมอุปกรณ์วางแผนกันเรียบร้อยแล้วก็ วันนี้นัดกันเก้าโมงที่โรงพยาบาลแล้วก็ ไปกู้กันอีกทีนะครับแผนเราก็คือเราจะ พยายามทำ backlift นะไปดำลงไปก็ทำ backlift ขึ้นมาเพื่อให้รถมันลอยขึ้นมาเหนืออุปสรรคใต้น้ำนะครับแล้วก็ค่อยผูกเชือกดึงขึ้นไปนะครับก็จะประสบความสำเร็จหรือเปล่านั้นก็ยังไม่รู้นะครับก็ วันนี้ลองไปดูกันครับ
เต็มที่ กระแสน้ำยังไงถ้ากระแสน้ำนิ่งโอเคดี ใสไม่ไม่น่าจะใสเขียวปักขนาดนี้
<laughs>
นะ เขียวปึ๊ดขนาดนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ
ระยะการมองเห็นหนึ่งคืบ
อ่านะ
โอเคครับตอนนี้ก็มีเรียบร้อยครับหน่วยฟิลของเราก็แผนก็คือได้แรกก็จะเป็นการ ไปสำรวจก่อนว่ารถยี่ห้ออะไรเรายังไม่รู้เลยนะครับสภาพรถเป็นยังไงแล้วก็ mark นะครับยิงช็อกเศษขึ้นมา แล้วว่ารถอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็ตอนนี้เตรียมอุปกรณ์ครับ อ่ะตอนนี้ทีมงานเรามีโอ้เยอะเลยนะครับทีมใหญ่วันนี้แล้วก็มีเรือ สามลำนะครับเรือสามลำเป็นสองตชดสองลำก็ขอบคุณทางตชดครับที่สนับสนุนเรือให้เราครับ
เรือหนึ่งลำ นะ สวยไหม safety ข้างบน
โอเค
เสร็จปุ๊บพอขึ้นมาบนเรือเข้ามาจัดการที่ฝั่งก่อนดีกว่านะเพราะมันจะยากต่อการบนเรือ อ่าใช่ใช่เพราะถังสิบสี่ถังอุปกรณ์อีกวันไหนพักทาง
เราขึ้นฝั่งอีกทีใช่ไหมขึ้นฝั่งอีกทีนึงนะ
นะ เราไปลงเราลงไปดำ
แล้วก็กลับมาที่นี่อีกทีนึง
ทีมหนึ่งสี่คนแล้วกลับมาที่นี่
ชิ้นประกอบ ตอนนี้มีทั้งหมดสิบเจ็ดถัง เจ็ดชุด ไม่รู้จะพอไหมเราจะลงไปสี่สี่นะครับลงไปสี่สี่
ไม่ไหวสู้ไม่ไหว ใส่ใส่เลยใส่เลย
ไม่ทันได้
โอ้ เป็นเป็น
เย็นไหม
ไม่เย็นแต่ว่าไม่เห็นเลยเลย ไฟฉายเปิดเลยนะ ไปตามเชือกนี้ เสร็จปุ๊บพอไปเรื่องถึงหมายที่เราดู ถึงหมายถือว่าไม่ถึงหมายก็แล้วแต่ถ้าหลงกรณีหลงไม่กรณีใดๆทั้งสิ้นถ้าคว้าเพื่อนไม่ได้มันเห็นแค่เนี้ยถ้าคว้าไม่ได้ก็ขึ้นคนเดียวหรือสองคนไปเลย โอเคไหมอย่าเวอย่าอย่ากลัวอย่า panic ใต้น้ำห้าม panic ใต้น้ำโดยเด็ดขาด โอเคไหมไฟฉายเปิดก่อน จนกว่าจะขึ้นเรือถึงปิด อ่ะใส่หน้ากากพร้อม ตรวจมาใกล้ๆเลยลงประคองกันจับ บี ซี ดี ทั้งสองคน
ขึ้นมาแล้ว จับเสื้อจับเสื้อ
รถรถ
ชัดเจน
หงายท้องอย่างนี้
โอเคทางไงท้องสะดวกหน่อย
ทำอะไรไม่ได้ฮะ ต้องเลิกเลย
ฮะ
ทำอะไรไม่ได้
หงายท้อง แต่ว่าพอ
ได้แล้วถ้าหงายท้อง
พอจะดึงได้อยู่ ต้องผูกเชือกอย่างเดียว
เฮ้ยไม่เห็นการทำงานไม่ได้
ใช่ไง
มันจะทำงานไม่ได้เลยขึ้นมือยัง ก็คือประเมินสถานภาพแล้วการการมองเห็นใต้น้ำมันไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะครับแล้วก็ความลึกมันก็อยู่ที่สิบกว่าเมตรยังไงยังไงแค่นี้มันไม่เห็นเลยถ้าเรามองเห็นยี่สิบเมตรสามสิบเมตรก็เอาทำได้แต่นี้มันมองไม่เห็นแล้วจะคำอะไร
แค่นี้ก็มองไม่เห็น ไม่มีเลย
แล้วจะผูกกับอะไรจะเติมลมยังไง มันปัญหาตรงนั้นเข้าใจไหมครับ นะดังนั้นผมตัดสินใจเลย ผมเลิก นะครับรอน้ำใสก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ไม่ได้
แล้วครับท่าน เลิกกันเลิกกันดาวไหลแล้ว
เอาเบลเข้ามาก่อน
ไม่เห็นอะไรเลย
ถอดเสื้อ บี ซี ดี
โอ้ ตอนนี้เมื่อกี้มันได้ล้อ ได้ล้อมาเลยสี่ล้อ แต่ว่า ไอ้ข้างล่างอ่ะห้องผู้โดยสารมันจมอยู่ในโคลน
ใช่ใช่ใช่ตาคิดอย่างนั้นเหมือนกัน
มันจมอยู่ในโคลนเพราะมันโผล่มาแค่ล้อ กับไอ้ตัว ตัวแผะไอ้ตัวแคสเซีย
แผ่น
มันแค่นั้นเลยส่วนห้องห้องมันจมอยู่ในโคลนหมดเลยมันโผล่มาแค่ล้อ ซึ่งดึงยังไงก็ไม่ขึ้นซีซั่นนี้จบ กองอยู่ตรงนั้นแหละ ถ้าจะกู้อีกทีก็รอน้ำลด น้ำลด แล้วก็รอให้มันอยู่ใต้กว่านี้ น้ำลดตรงนี้มันลดอยู่แล้วแหละ รอให้มันลดแล้วเราค่อยว่ากันอีกที ว่าจะฟรีได้ลงไปยกกันยังไงก็ว่ากันอีกที หรือไม่ยกทิ้งเป็นซากตอนนี้ก็แล้วแต่ ณตอนนี้คือเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาขึ้นมา น้ำขุ่นลึกเกินไป มองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นอันตรายมากนะครับ น้ำกระแสน้ำก็แรงด้วย พอพอ
โอเคครับ หลังจากวันที่เราล้มเลิกนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปต่อนะครับ เพราะว่าไม่สบายนะ คือหลังจากวันนั้นกูดีก็ ไปทำเครื่องมือนะ ไปทำเครื่องมือในการที่จะลงไปดำน้ำแล้วก็ทำ lift bag โดยใช้ถัง สองร้อย ลิตรนะครับ ในการที่จะทำอุปกรณ์ในการที่จะยกเป็น lift bag ขึ้นมา แล้วก็ ลากรถขึ้นมานะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม วันนะครับ กว่าจะ ประสบความสำเร็จเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ฝนก็ตกน้อยลงนะครับ น้ำใสขึ้นก็สามารถลงไปดำได้นะครับ ก็ เหตุการณ์หลังจากนั้นก็ไปดูกันครับ
Dah, dah, oi.
กันชนกันชนอ่าทางนี้ทางนี้
คำในช่วงแรกนะครับก็ก็สามารถที่จะเอาขึ้นมาได้นะครับ พอเอาขึ้นมาได้เนี่ยก็สามารถที่จะทำให้รถลอยขึ้นมาได้ แล้วก็ใช้สลิงลากขึ้นมาได้นะครับ แต่ปรากฏว่าด้วยความที่ความชันของเหวมันชันเกินไป แล้วก็มันมี อุปสรรคตอนที่จะขึ้นเหวทำให้ตอนลากก็ มันรถก็ร่วงลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้คุณดีต้อง เอ่อลงไปผูกเชือก แล้วก็ทำ lift bag ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ต้องเปลี่ยนแผนครับ เปลี่ยนแผนโดยการที่จะเอาแพนะครับไปยกเอาแพเอาเครื่องจักรนะครับที่อยู่บนแพเนี่ยยกขึ้นมาบนแพแล้วก็เอารถขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
มีงานทำแล้วครับผ ม
Kau bo kau bo tu naik.
ว่าไงครับรุ่นพี่วันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อย <laughs> สายหัว เออเกาหัวแล้วทีนี้ <laughs> โอ้ย เกิน ความสูงชันเกิน แล้วก็ตรงนี้ ได้แค่นี้จริงๆแล้วก็ วิธี ที่จะเอารถขึ้น คือรถ อ่า อ่าไอเรือเรือแพแพลากไม้
นี่นะ
แพลากไม้
ดำน้ำครับ นั่นดำนาครับ
โอเค
ไม่ไกลไม่ไกลครับ นี่ครับ
โอเคโอเคตอนนี้รถเอาขึ้นมาแล้วครับ โอเคเดี๋ยวจะวางเดี๋ยวจะวาง จะวางแล้วจะวางแล้ว ลงเลยลงเลยดีกว่ามั้ง ลงเลยดีกว่ามั้ง
จะลงมันก็ค่อยลงเอง
เออมันค่อยๆลงเองโอเคโอเค
Okay.